ครับเนื้อผมเปล่าเล็กรอสั่งไฟนี่เราซ้อมมากี่วันเป็นเดือนได้ซ้อมอยู่ที่ค่ายซ้อสั่งอยู่ที่โคราชมีใครเป็นนุ่งฟองซ้อมมาอยู่ตอนนี้พี่นี่ค่ะคืออะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละสิบเจ็ดปีสูงเท่าไหร่ครับหนึ่ร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักไปบ่อยตอนนี้หกสิบเจ็ดหกสิบแปดมวยสไตล์อะไรครับมวยเข่าวันนี้เรยต้องมาเจอกับยอดซูเปอร์เคยต่อยกันไหมไม่เคยครั้งแรกเลยศึกษาเขีดมาต่อยเขายังก็ดูมาเขาเมื่อจะต่อย ีมือครวันนี้มาเจอเนาะวางเกลว่าแหงดีเรื่อยๆตามสไตล์เราล่าสุด่อยไปที่ล่เลยวันนั้นใต่กับสิงป่าเปย์กันางนอกเบยเท่าไหร่วันนั้นต่อยู่ร้อยสามแปดร้อยสามแปดวันนี้ตัร้อยส่สิบนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้างมาอมมาขาะมาสรบายร่างกายจะไม่เกี่ยวเส้นสอสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมอชอะเชมืมาเดิมคุ้มมากี่กิโลมาสี่หตะอมวยไทรมาทั้งหมดสีไฟลนจังหวัด กูหลาบฟาช่วยแไนครับแน้หนอนนอนเช้ากูหลับเป็นคนเีครับเนเดี่ยวอ่ะขอดีครับ